อีก1 ชั่วโมงแสงจะหายไป แล้วหลังจากนั้นทางเข้าก็จะปรากฏออกมาให้เห็น เจ้าแน่ใจเหรอ แล้วแต่ท่านจะเชื่อข้าไหม ศิษย์พี่เซี่ยยี่ ข้าสงสัยว่าวิหารแห่งผู้สืบทอดคืออะไร ข้าก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับวิหารแห่งผู้สืบทอดมากหรอกนะ แค่ท่านได้มาอยู่ที่นี่ก็นับว่าเป็นบุญแล้ว ขอบคุณศิษย์พี่เซี่ยยี่ที่ชี้แนะ แต่ข้าไม่ได้กลัวที่จะเผชิญหน้ากับมันหรอกนะ ผู้ชายคนนี้ช่างโง่เง่ายิ่งนัก1 ชั่วโมงต่อมา วิหารแห่งผู้สืบทอดนี้มีตาประทับยุทธหลายประเภท แต่มันจะถูกจำกัดจำนวนผู้ที่สามารถเข้าไปได้ เมื่อผู้ที่เข้าไปถึง10 คนประตูจะปิดลงทันที เข้าได้เพียงแค่10 คนอย่างนั้นหรือ พวกเรารีบไปกันเถอะ หลบไปซะ นี่มันที่ของข้า อ้า ซิ่วจูจะทำอะไรน่ะ ทุกท่านอู่ฉิงและซุนหวูเป็นคนค้นพบเป็นคนแรก ควรจะให้พวกเขาเข้าไปก่อน เจ้ากำลังบอกว่าพวกมันเป็นคนค้นพบสถานที่แห่งนี้อย่างนั้นเหรอ เจ้ามีหลักฐานอะไรมายืนยัน พวกเขาเข้ามาเป็นคนแรกกระทั่งศิษย์น้องอูฉิงยังระบุเวลาได้ถูกต้อง เท่านี้ก็ยังไม่เพียงพออีกเหรอ ถ้าหากมันเป็นคนค้นพบทำไมถึงยังไม่เข้าไป และรอให้พวกเรามาถึงสถานที่แห่งนี้ก่อนล่ะ เจ้าคนสารเลว ถ้าหากอยากให้พวกเราเชื่อทำไมไม่ให้มันเปิดทางเข้าอื่นดูเล่า ทำไมจะต้องมาขัดขวางพวกเราเช่นนี้ด้วย เออใช่แล้ว จริงด้วย ถ้าเกิดมีความสามารถก็เข้าทางอื่นสิซิ่วจูผู้ที่แข็งแกร่งย่อมกดขี่ผู้อ่อนแอกว่า นี่คือกฎของโลกผู้ฝึกยุทธ ความชอบธรรมไม่สามารถทำให้อยู่เหนือผู้อื่นได้ แม่นางเซี่ยยี่กล่าวได้ถูกต้องแล้ว มีเพียงแค่10 คนที่จะเข้าไปได้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้พวกเจ้า4 คนเข้าไปก่อนดีหรือไม่เล่า ส่วนศิษย์ที่เหลือก็มอบให้กับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดดีหรือไม่เล่า เอิดนี่จ้านเฟิงโอหังยิ่งนัก ศิษย์พี่ซุนหวูข้าเข้าไปก็ไร้ประโยชน์แทนที่ท่านจะเข้าไป ท่านช่วยเหลือข้าเช่นนี้ ท่านเข้าไปเป็นตัวแทนของข้าจะดีกว่านะ แต่ว่าศิษย์พี่เวลาไม่เคยคอยใคร ทำตามที่ข้าบอกก็พอแล้ว ศิษย์น้องอูฉิงข้าสัญญาเลย ข้าจะช่วยเจ้าเอาตาประทับบงกฎอมตะมาให้ได้อย่างแน่นอน ศิษย์พี่ซิ่วจูวางกระบี่ของท่านลงก่อนเถอะ ศิษย์พี่ซิ่วจูเราไปกันเถอะ เข้าไปกัน